ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition 0.10.5 นะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้บอก seed อีกนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการทำประตูลับนะครับ โอ้ย เพิ่งอาบน้ำเปิดแอร์ โอ้ตรงนี้ก็ดีแล้ว ขั้นตอนแรกก็ต้องมีแป๊บนึงเปิดเสียงแป๊บ ก็เปิดอยู่นี่ว่ะทำไมเสียงมันหายไปไหนอะเนี่ย ใหญ่ไป เอา แป๊บหนึ่งโอเค เครื่องกระตุกกระตุกนิดนึง นี่มาแล้วมาแล้วครับ อ้าววางวางชึบชึบ เอาข้างหลังหน่อยแล้วกันเพื่อความสวยงามและบ้านตะไคร้เอ้ยไม่ใช่ ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น SCR แล้วนะครับ โชว์ผมขี้เกียจตัดต่อ เดี๋ยวเป็นเหมือนที่ผมอัดคลิปนี้เนี่ย อะไรอะการโกงของอะเออนั่นแหละ เดี๋ยวเป็นอย่างนั้นอีกผมไม่ชอบรำคาญเบื่อหมั่นไส้ โอ้พูดได้เต็มคำบรรยายนะครับ ก็ต้องหา คือมันจะยากไอ้ตรงที่หารูปภาพเนี่ย รูปภาพกว่าจะ drop มาให้นี่เป็นชาติ นี่ มันจะมีรูปเล็กรูปใหญ่เนี่ยทำประตูอย่างเงี้ย แล้วก็หารูปกด ไม่ได้ แต่ทำอย่างนี้ก็ได้นะทำเป็นประตูสองอันอาจจะ ทำเป็นประตูสองอันก็ได้นะครับ แต่เพื่อความเนียนก็ทำเป็นรูปใหญ่ ไม่ดี เป็นไร เนี่ยอย่างเงี้ยใช่เลย เนี่ยแล้วพอเข้าไป โอ้เป็นอะไรกับมือเรามากมายมือเรานี่เป็นคนเลย ชึบอ้าวเข้าไม่ได้นี่ปึ๊บเข้ามาได้ ถ้าเข้ามาในนี้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยปึ๊บ เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยง่ายๆสบายๆ ปึ๊บเอาไว้ ถ้าสมมติถ้าอยากจะแกล้งเพื่อนนะมีวิธี นี่ทำอย่างนี้ ก็หาฟลุฟลิงฟลุงฟลิงนี่ อย่างนี้เลยกวนตีน พอเดินมา ตกลาวาตาย อะไรประมาณนี้ฮะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ผมมีเว็บไซต์ไอ้ Fan page พูดผิดเว็บไซต์ยังไม่ทำ นั่นแหละ เว็บไซต์ผมก็ dragonmar gamer นะครับ ก็ช่วยกันแชร์คลิปกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ